ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามแนวทางของลุงพันธุ์แล้วค่ะเด้อลุงพันธุ์งวดที่ผ่านมาเลข3โตวพิษโตวเดียวนะคะเลขวิ่งเลขแล่นหาโตวเดียวกับมานะคะ งวดนี้ลุงว่าให้3โตวหางเดียวนะคะ3โตวหางเดียวปิ้นกระเป๋าใส่เลยนะคะลุงว่าจะบ่ให้ รุดเลยนะคะ เพิ่นศูนย์แห้งว่าเพิ่นไปซื้อเลขเจ้ามือขายให้โตละ20นะคะ เพิ่นจะซื้อหลายๆก็ซื้อบ่ได้นะคะ เป็นเลขดังเลขอั้นนะคะ เพิ่น ได้20 บาทเพิ่นศูนย์แห้งเพิ่นว่างวดนี้ บ่ดังบ่อั้นสิปิ้นกระเป๋าใส่เป็นเลข3ตัวหางเดียวตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ นะคะคลิปเก่าข้อมูลเก่าของลุงพันธุ์นี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้เลขติดมี0มี1มี2เลขวิ่งลุงให้หาตัวเดียว ให้วิ่งหาบนล่าง จับคู่ให้ลุงบัดให้หา3หา9เลข3ตัวให้8 5 3 8 5 9เลขออก8 0 5 3ตัวพิษตัวหนึ่งเขาเลขวิ่งนะคะ เลขติดกับเขานะคะคันพันเพิ่นให้หา0หา1หา2ก็สิเขา0 5นะคะเพิ่นบัดมาให้หา3หา9นะคะ สรุปแล้วเลขเขาเลขวิ่งเลข3ตัวพิษตัวหนึ่งนะคะ ลุงว่าโอ้ยใครจะให้หา0หา1หา2ซะนะคะ สรุปแล้วนั่งอยู่นี่ เพิ่นกินเบียร์ย่อมใจ ถือบ่ลุง
คือ20 บาท
โอ้ ฟังเด้อพี่น้อง
ซื้อบ่ได้มาหาศูนย์
อ๋อเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ซื้อเพิ่นบ่ขายหลายแม่นบ่ค่ะ
บ่ขายเลย
ยายมาเอาของ ยายเขียด
บางเจ้าก็บ่ขายเลยแม่นบ่
บ่ขาย
เลขดังคักเนาะดังทั่วไทย5005ใครทุกคนยังขายให้อยู่เนาะ
ได้80ตัวเดียว
จักรยายเขียดคน50
80
เออถึง80อยู่ครับ
เอาถือ80ไม่ได้ถือ05บ่ อ้าวคือให้ลงช่องว่าให้วิ่งหา
ก็วิ่งหาแล้วว่ามันบัดนี้ มันอัน ถ้าคิดได้เราจับ8ใส่
บัดนี้ให้วิ่งตัวได้บัดนี้
วิ่ง6
วิ่ง6อันถือกล่อง
มาต่อสองถุงเสร็จแล้วที่
วิ่ง6วิ่ง6บนล่างคือเก่าบ่ลุง
เออบนล่าง
วิ่ง6
เลขติดมี6มี7มี8
เดี๋ยวได้ค่ะหนูตกบ่ทันวิ่ง6บนล่าง เลขวิ่งลูกนี่บ่ค่อยรู้ได้หน่อย
สอง
เลขติด
มันต้ม
มี6
เออต้มมันเลย50 บาท
เลขติดมีหยังก็ค่ะ
มี6
มี6
มี7
มี7
มี8
มี8จับคู่ให้เดี๋ยวลุง
ครับ ครับ3ตัว
ค่ะ
อันนี้ของหวาน
8 6 7
8 6 7 3ตัวให้หางเดียวบ่
ให้หางเดียวนั่นแหละ
มันนี้เลข2 ตัวเลย
นั่นแหละตัดไปเลยนั่นตัดซื้อเลยนั่น
เลข2ตัวให้ซื้อ
นำกันเลยนั่น
6 7 6 8 8 7จังสี่บ่
เออซ้ำมันแหละ
อย่างละ 10 บาท
อ๋อ6 7
อันนี้
6 8
กระเทียมอ่อนเดี๋ยว
8 7
เอา10 บาท 10 บาทได้สอง
มีซ้ำมันแหละ
มีซ้ำนี่มีซ้ำนั่นลุงเน้นตัวใด6 7 6 8 8 7นี่
ยิงสองตัว
อ๋อเน้น2ตัว เราก็รอให้ฟันประกอบมันบ่ลุง
เออรอยฟันประกอบกัน
ลุงพันซ้ำใจจะไปซื้อหลายๆเขาเจ้าขายให้แค่20 บาท50ดีแต่ยังซื้อได้อยู่บางเจ้าเขาเจ้าบ่ขายเด้อ
บ่ขายเลย แบให้เจ้าเบิ้งเขาเจ้าบ่เอาเลยเนาะ
เอา
ไปกลางคืนเลย
เขาโพยไปกลางเพิ่นบ่รับดีแต่มันยังขายให้20
คุณบาลับเลย
บาทอยู่
20 บาทจะได้หยัง
อ้าวเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แต่รอบนี้ซื้อ3ตัวทั้งทึ่งนั่นแหละ ยิงเอาเลยนะ
สิยิงเอาเลยที่3ตัวหางเดียวนี่
หางเดียวเลยนะ
สิปิ้นถุงใส่บ่
ปีนใส่เลย
เอาอีกแล้วลุงว่าสิปิ้นใส่เลยนะคะ3ตัวหางเดียวตัวใดสิไปเบิ่งน้ำกันนะคะ3ตัวหางเดียวเพิ่นจะปิ้นถุงใส่เป็น8 6 7นะคะ ตัดลงมานนทิยาตัดหายก็จะเป็น6 7 6 8 8 7นะคะตัวเน้นเน้น6 7กับ6 8ตัวเพิ่นสิ ปีนถุงใส่เลข3ตัวนี่เด้อพี่น้องเด้อหางเดียว8 6 7นะคะ ลุงเราซ้ำใจสิไปขายสิไปซื้อหลายๆเพิ่นบ่ขายให้นะคะเพิ่นขายให้ตัวละ20นะคะ เลข05 08นะคะ
แต่เด็กยังไม่มาใช่ไหม เสีย
อารมณ์เสียยัง
ถ้ามา3ตัวก็สิเข้าตรงๆบ่ลุง
เออเขาตรงเลยไม่ครับเลย
มันบ่ได้ครับเลย ถ้ามา2ตัวนี่ก็สิออก2ตัวที่ตัดไว้นี่แม่นบ่ค่ะ
สิตัดมาแล้ว
ต่องวดลุงฝันไปฝันประกอบยัง
บ่งวดลงทันฝันว่าเกี่ยวก้อนเดียวได้มีหน่อยนึงรู้
โอ้ ลิทธิไผลิทธิมันบ่คือกันแม่นบ่ค่ะ
ฝันว่าเราว่า เออ เก้านี่ฝันว่าคันได้ว่า
คนละห่อศพ
เลขกรรมมันเลยบักหลายมันพระเจ้าบักหลายให้
บ่ค่ะ เพิ่นบ่ขายให้
นี่แหละมีซ้ำนี่แหละ
ซ้ำนี่บ่มีโค้งหน้าโค้งหลัง แล้วเลยนอกจากว่าฝันได้นั่นได้นี่แม่นบ่ค่ะลุง
นอกจากสิฝันได้ว่าได้นั่นผู้นั้นอันนี้อันนี้เอานี่มาให้
ค่ะอ้าวลุงเพิ่นว่ามีซ้ำนี่อ้าวลุงเพิ่นว่ามีซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ก็มีเลข เจ๊งกันติดเลยไปเลยนั่นหกนั่น
แต่ว่าเลขวิ่งเลขแล่นนี่6ตัวเดียวนะคะ ลุงเพิ่นบอกว่าผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกาย6ตัวเดียวโคโลนะคะเลขติดมี6มี7มี8เลข3ตัวลุงให้หางเดียวงวดนี้จะปิ้นถุงไส้นะคะเพิ่นว่า867นะคะ ตัดลงมาจะเป็น67 68 87ตัวเน้นจริงๆคือ67กับ68นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ทันมาแนวนี้เป็นยังก่อนค่ะ
มันเข่าเลยเลยนี่ มันมา3เทื่อเลยมันบอกเข่าจะเทื่อเนาะซื้อรักตลอดด้วย
บอกค่ะ บอกค่ะ
นี่วันที่3
งวดนี้ใกล้สิ้นปีแล้วเด้
ใกล้สิ้นปีเลย
เลยคิดว่ามันจะเข้า
พลาดมาพลาดแล้วมันมานำกันนี่
แต่ว่าเลขทั้งหมดนี่ลุงเน้นบนหรือเน้นล่างเน้นบนเลยเป็นบ่ค่ะ
ถึงล่างถึงบนเลยเนาะ
อ๋อให้ไปกลับ บนล่างนะมันบ่ค่ะ
ปีนั้นมันมา แล้วนี่เลยมันประเขาสองตัวเขา6กับ7เขาทั้งล่างทั้งบน
จ้า จ้า
เขากับ6กับ8นี่
รูปตัวเลขนะคะ แนวทางของลุงพันงวดวันที่16ธันวาคม2565ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายลุงให้6ตัวเดียวนะคะสามารถวิ่งได้บนล่างนะคะเลขติดก็จะมี6มี7มี8นะคะเลข3ตัวลุงให้หางเดียวจะปิ้นกระเป๋าไส้คือ867นะคะเลข2ตัวกับ67 68 87นะคะเน้น67กับ68นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปกับบนล่างนะคะ นนทิยาก็จะขอยุติเลข สูตรคำนวณของลุงพันงวดวันที่16ธันวาคม2565ไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ โอ้ไปหาปูนมาลุงไปปูร้ายอยู่บ่ค่ะ
มันแม่นแล้วบ่
ไปอัน
มันก็แงะให้ลูกเป็นก็แงะ
เบิกอ้อย
อ๋อเลิกบ่ปู
บ่พอดีพอดีนี่แหละ
ไปเบิกอ้อยยังได้ปูอยู่เนาะ
เสียมบ่ดีมาเสียมมันงัด